จากที่เราคลายโครงสร้างไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆ เราเอาลูกค้ามานอนที่เตียงสระแล้วก็ทำการล้างให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนนี้จนน้ำยาหมดนะคะ แล้วก็ใช้แชมพูตัวนี้ในการล้างสาร เคมีในเส้นผมนะคะ เพราะว่าเป็นการโปรเทคตัวเราด้วยแล้วก็ลูกค้าด้วยในขั้นตอนของการหนีบ เราจะมันจะได้ไม่มีควันเนาะในห้องซาลอนของเรานะคะ จากที่เรา ได้สระแชมพูไปแล้วหนึ่งรอบนะคะเพื่อนๆ ถ้วยนี้เป็นถ้วยที่พี่กุ้งผสมไว้ตั้งแต่รอบแรกนะคะ ตัว Q-Plex กับ พี สาม นะคะ เพราะฉะนั้นเราผสมต่อได้เลยค่ะ ใช้ตัว พี สาม ตามปริมาณของเส้นผมนะคะ อันนี้เราจะบำรุงให้กับลูกค้าอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการ ปิดเกล็ดผมก่อนที่เราจะไปเข้าแกนดัดนะคะ แล้วก็ใช้ตัว Q-Plex ไปหนึ่งฝา เพราะว่าเก็บเกล็ดผมของลูกค้า ได้ทำการเปิดแล้วเราเป็นการเติมคอลลาเจน ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ลอนดัดของเรา สวยงาม ได้ลอนสวยงาม เพื่อนๆจะสังเกตว่าพี่กุ้งใช้ตัว พี สาม ผสมกับตัว Q-Plex เนี่ยตั้งแต่ขั้นตอนแรกไปจนถึง หลังการคลายโครงสร้างนะคะ ตอนนี้พี่กุ้งก็จะลง บนเส้นผมของลูกค้าไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการปิดเกล็ดผมแล้วก็บำรุง เติมคอลลาเจนให้กับเส้นผมนะคะ ตัว พี สาม ของเรานะคะ ในการบำรุงพี่กุ้งจะใช้ทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ในระหว่างการทำเคมีเนี่ยเราสามารถใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าการเป็นการยืดดัดแล้วก็ทำสี สามารถทำได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว ที่พี่กุ้งใช้ทุกๆขั้นตอนโดยที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะคะ ขั้นตอนก่อนการลงน้ำยาเบอร์หนึ่งตอนแรกเนี่ย step แรกที่พี่กุ้งบำรุงเนี่ยก่อนที่จะลงน้ำยาเบอร์หนึ่งพี่กุ้งไม่ได้ทำการล้างตัว พี สาม แล้วก็ Q-Plex ออกนะคะ แล้วก็ลงตัวเคราติน รองพื้นเป็นการขั้นตอนที่สองแล้วลงน้ำยาเบอร์หนึ่งทับไปได้เลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอน step ที่สามในการหลังจากที่ลงน้ำยาเบอร์หนึ่งเรียบร้อยเนี่ยพี่กุ้งได้ ทำการล้างให้สะอาดแล้วก็ลงแชมพูสระแชมพูไปหนึ่งรอบแล้วก็ลงตัว พี สาม กับ Q-Plex แล้วก็จะได้ผมแบบนี้เลยก่อนการยืดดัดแล้วเดี๋ยวเราจะทำการล้างออกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่จะทิ้งตัว พี สาม เหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆ